ครับสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยวัฒน์รวมญาตินะครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทซูซูกินิติบูลท่าทองพิษณุโลกนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาพบกับเจ้าซูซูกิ CARRY อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข้อดีของมันในข้อไหนเราลองมาตามกันไปดูเลยนะครับ ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาพบกับกระบะ CARRY นะครับ ข้อดีของมันนะครับ ข้อดีของมันคือนะครับกระบะของมันนะครับ บรรทุกได้ถึง 1 ตันหรือ 945 กิโลนะครับ ในตัวกระบะของกระบะ CARRY นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่ากระบะมันกว้างขนาดไหนและบรรทุกได้จริงหรือเปล่านะครับ
ครับกระบะของกระบะ CARRY นะครับ มีความกว้างนะครับ กว้าง 1,670 มิลลิเมตรนะครับ และยาวนะครับ 2,450 มิลลิเมตรนะครับ ไม่มีซุ้มล้อจึงทำให้บรรทุกได้มากขึ้นนะครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับรถกระบะ CARRY นะครับ กระบะที่บรรทุกได้มากกว่ารถกระบะทั่วไปนะครับ บรรทุกได้ใน body เดิมๆนะครับถึง 945 กิโลกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคราวหน้าผมจะมีข้อดีของรถรุ่นไหนมาอีก เราลองมาคอยติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆของรถซูซูกิอีกต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ